Full เอ โอ อี ขนาดใหญ่ทุกคนระยะ สามสิบ เข้ามาก็ตายแล้วก็นะครับผมมี ฟัง <laughs> สวยจัดจัดตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะเออฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง สวีดัสชาว Last Stand ทั้งหลายนะทุกคนนะครับผมก็วันนี้ก็ยังอยู่กับดราก้อนบอลเช่นเดิมนะฮะก็วันนี้เนี่ยพี่จะมาลองเล่นนะครับผมในส่วนของตัวลับตัวใหม่ของดราก้อนบอลนั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงจะเป็นตัวอะไรนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับว่ามันเป็นตัวอะไรโอเคครับวันนี้พี่ก็จะมาลองเล่นตัวเอ่อในเกมนี้มีชื่อว่า Super Robot สิบสอง นะทุกคนแต่ใน Dragon Ball จริงๆเนี่ยมีชื่อว่า Android ยี่สิบเอ็ด นะทุกคนเออเนี่ยครับผมมันจะเป็นยังไงนะฮะตัวนี้เนี่ยสามารถหาได้ใน challenge เลยทุกคนนะครับผมก็ลงไปฟาร์ม challenge หาอัพตัวละครก็ได้นะครับผมแล้วก็ได้ลุ้นตัวรับตัวนี้ด้วยนะครับผมทุกคนนะฮะโอเคเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงไปลุย โอเคครับมามาในส่วนของการวางตัวละครกันบ้าง <laughs> วางนี่คือเอฟเฟกต์เนี่ยคล้ายๆกับลิงแดงที่มันเคยแจกไว้ตั้งนานด้วยนะทุกคนนะครับผมวิ damage แล้วขู่ขนาดตัวน้องเขายังเลเวลหนึ่งเองนะเนี่ยสำหรับตัว Android ยี่สิบเอ็ด นะครับทุกคน <laughs> ยังเวลหนึ่งอยู่เลยยังไม่เวลเจ็ดสิบห้านะครับไม่รู้มันคือธาตุอะไรด้วยนะทุกคนนะครับมันเป็นตายิ้มแฉ่งแล้วแบบนี้นี่ครับผมทุกคนและการโจมตีเนี่ยเป็น เอ โอ อี ด้วยนะ Full เอ โอ อี หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันไม่เห็นแบบรัศมีหรือการตีของมันเลยนะครับน่าจะเป็น Full เอ โอ อี นะทุกคนนะครับแล้วแล้วลืมบอกเลยนะครับผมในส่วนของ Android ยี่สิบเอ็ด เนี่ยน้องเขามี buff ชินิกามิด้วยทุกคนนะครับผมนั่นก็หมายความว่านะก็มันก็จะเป็นเรื่องของรองลงมานะครับผมรองลงมาจากตัว Overlord นะครับทุกคนนะครับนะก็ damage เริ่มต้นนะครับผม ห้าจุดหนึ่งเจ็ด เค นะครับผมทุกคนแล้วก็ระยะ ยี่สิบสอง เวลา cooldown ก็ ห้าจุดสี่ นะครับผมทุกคนอันนี้คือเรียกว่าอ่าทุกอย่างกลางๆเลยนะครับผมทุกคนมันก็ไม่ได้แย่อะไรมากนะ damage เนี่ยแค่นี่แค่เลเวลหนึ่งเนี่ยยัง ห้าพัน เลยทุกคนนะครับมาดูในส่วนของเลเวลหนึ่งกันบ้างเลเวลหนึ่งเนี่ยครับผมก็ สิบสี่จุดหก เค ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ระยะนะครับกับ cooldown เท่าเดิมนะฮะทุกคนนะครับถ้าตีก็ไม่ได้เปลี่ยนไปนะยังเป็น Full เอ โอ อี เหมือนเดิมนะทุกคนนะครับโอ้โหโหก็ยังวงวงยังขนาดนี้อ่ะทุกคนมอนก็โอ้โห <laughs> มอนเข้าไปก็ยังตายอ่ะ <laughs> มาดูในส่วนของเลเวลสองกันบ้างเลเวลสองนะครับผม damage ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เค โอ้ อยากรู้ตอนเวลตันอย่างเดียวมันมันจะ damage ขนาดไหนเนี่ยทุกคนนะครับแล้วก็ระยะกับ cooldown เท่าเดิมนะยี่สิบสองแล้วก็ ห้าจุดสี่ วินาทีนะครับทุกคนนะฮะมาดูในส่วนของเลเวลสามกันบ้างนะครับเลเวลสามเนี่ยคือระยะเพิ่มมากขึ้นนะครับผมแล้วก็การโจมตีของน้องนะครับผมเปลี่ยนเป็นอ่าเป็น เป็นอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมมัน bug หรอสงสัยเกมยังไม่แก้นะทุกคนนะครับผมสำหรับตัว Android ยี่สิบเอ็ด นะตอนนี้นะทุกคนตอนที่พี่อัดอยู่นี้แต่ไม่เป็นไรตอนนี้คือ stat ของน้องนะครับผม สามสิบแปดจุดหก เค นะครับผมแล้วก็ระยะที่กว้างมากๆเลย สามสิบแปดจุดห้า นะครับผมดูดี นะก็คือต่างจากตอนแรกแบบประมาณสองเท่าอ่ะ แล้วก็นะครับผมแล้วก็ระยะนะครับเพิ่มมาอีกหนึ่งวิเป็น หกจุดสาม วินาทีนะครับผมมาดูในส่วนของเลเวลสี่กันบ้างครับเลเวลสี่เนี่ยนะก็ damage เนี่ยครึ่งแสนนะทุกคนนะครับผม ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด เค นะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด เค เออลืมเปิดเอฟเฟกต์ให้น้องเลย นะครับว่ามันตีมันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะครับ อุ้ย อุ้ย ถ้าน้องนะครับผมเป็นเป็น เอ โอ อี Circle เฉยๆนะทุกคนนะครับผมแต่ว่าวงอ่ะวงรัศมีนะกว้างมากๆเลยแล้วก็วงการตีของน้องก็กว้างเช่นกันนะทุกคนนะครับ damage ก็ไม่ได้แย่นะครับผมแต่ส่วนระยะนะครับผมกว้างมากๆนะฮะแล้วก็เวลา cooldown ที่ค่อนข้างจะเหมาะสมกับระยะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน <laughs> โอเคครับผมมาดูในส่วนของเลเวลห้ากันบ้างเลเวลห้านะครับก็ damage เจ็ดสิบสองจุดสาม เค ทุกคนนะครับระยะก็เท่าเดิมแล้วก็เวลา cooldown ก็เท่าเดิมนะทุกคนนะเหมือนน้องลอยตัวไปนะครับถ้าตีแล้วเหมือนแบบชาร์จเหมือนบอลเกนกิเลยนะครับผมเป็นสีดำแดงนะคือแบบดูดุร้ายเลยนะทุกคน พอเราอัพเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมตัวน้องเนี่ยจากที่ตี ground อยู่นะครับกลายเป็นระดับไฮบริดแล้วด้วยนะครับจัดว่าแจ่มเลยนะแต่ว่าเราต้องอัพถึงประมาณเวลสี่ก่อนนะครับถึงจะเวลสามเวลสี่ก่อนถึงน้องจะกลายเป็นระดับไฮบริดด้วยทุกคนนะครับเออจะสามารถตีแอร์ได้แล้วก็ตีพื้นได้ด้วยนะครับตีได้ทั้งสองประเภทเลยมามาดูในส่วนของเลเวลหกกันบ้างครับเลเวลหกเนี่ยนะครับก็ damage หนึ่งแสนแปดพัน โหดไปไหนนะครับแล้วก็ระยะที่ลดลงมาลงมาสามนะครับผมก็เหลือประมาณ สามสิบจุดสอง แล้วก็เวลา cooldown เพิ่มมาอีกสองวินาทีนะครับกลายเป็น แปดจุดหนึ่ง วินาทีนะครับผมค่อนข้างจะจะช้าแต่ว่าเรื่องของ damage กับระดับ Full เอ โอ อี ที่มันเปลี่ยนใหม่เนี่ยพี่ว่านะมันก็เหมาะสมแล้วนะครับผมระยะแบบนี้แล้วก็ถ้าเราเล่นดราก้อนบอลเราควรวางน้องประมาณนี้ทุกคนนะครับแล้วพออัพเต็มก็จะได้ระยะที่พอดีกับหน้าฐานมอนพอดีเลยนะทุกคนนะครับ <laughs> ดูดิแล้วแม่งคือ Full เอ โอ อี ขนาดใหญ่ทุกคนระยะสามสิบเข้ามาก็ตายแล้วก็นะครับผมมี ฟัง <laughs> สวยจัดจัดมาดูในส่วนของ Level Max กันของ Android ยี่สิบเอ็ด นะครับทุกคนนะฮะแล้วก็ damage เนี่ยขึ้นไปถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน พี่อยากรู้จริงๆเลยเนี่ยว่าตอนเลเวลเจ็ดสิบห้าเนี่ย damage พี่ว่าน่าจะเกือบถึงล้านเลยทุกคนพี่ว่านะระยะนะครับแล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะทุกคนนะครับโอ้โหสุดจริงๆนะครับผมสำหรับตัว Android ยี่สิบเอ็ด นะทุกคนนะครับผมเราไปหาลองไปตำแล้วก็ลองไปหาฟาร์มหาดูทุกคนนะครับผมโอกาส drop น่าจะพอๆกับโจทาโร่เลยก็ว่าได้นะครับหรือไม่ก็ตัว secret ทั่วไปนะครับผมทุกคนโอเคครับผมก็เป็นไงบ้างในส่วนของ Android ยี่สิบเอ็ด กันบ้างถ้าน้องๆชอบตัว Android ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็อย่าลืมไปหากันด้วยนะทุกคนนะครับตัวก็ไม่ได้แย่เลยนะทุกคนจัดว่าดีเลยทุกคนนะครับผมแล้วก็ในน้องเนี่ยมี buff ด้วยนะครับเป็นรูป buff อะไรที่มันหน้าตาน่ากลัวอะไรแบบนี้นะครับผมก็พี่ฝากน้องๆหน่อยว่ามันคือ buff อะไรกันทุกคนนะครับมันคืออะไรกันนะฮะถ้าใครชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมก็ จะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งเลยทุกคนนะครับผมถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อพี่ลิงก์อยู่ด้านล่างได้เลยครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับ Android ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคนนะครับคลิปหน้าเนี่ยคือจะเป็นตัวอะไรกันนะครับผมน้องๆก็อย่าลืมนะฮะถ้าใครมีตัวเจ๋งๆมี buff เจ๋งๆเนี่ยก็ส่งมาทางพี่ได้ที่ Discord ส่วนตัวได้นะครับมีแค่นี้แหละทุกคนนะครับผมเดี๋ยวขอไปละนะครับสำหรับตัว Android ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับผมบ๊ายบายฮะบ๊ายบาย